สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมช่องวิถีชาวบ้านอีสานลูกปลาแลครับ กับ พ่อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่ไฮ่ครับนี่แล้วก็ใกล้สิค่ำละก็บ่ใกล้ละค่ำแล้ว เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาตำมือบั้งไฟครับเฮ็ดบั้งไฟเนาะ ก็ไปเบิ่งมือครับผมพี่น้องครับนี่ครับกำลังตำเลย นี่ก็ตำแล้ว นี่กำลังตำนี่ครับอีกยังบ่ตำ อันนี้สูตรเอ่อ หกสลึงเนาะครับ เฮ็ดสูตรนี่หกสลึงเนาะนี่ นี่ก็สิตำไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็หกสลึงคือเฮา ก็คือเอ่อ หนึ่งส่วนหกเนาะพี่น้องขี้เกียจ หนึ่งท่านหกเนาะครับเนาะ ก็ก็ยีใส่มาดมันครับมาดห้อยอยู่นั่นกันเนาะ นี่ครับก็ ตำไปครับมื้ออื่นก็ว่าสิมาอัดครับพี่น้องก็ ไปติดตามรอเบิ่งมื้ออื่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ มาอัดครับเมื่อวานนี้ก็ อ่า เมื่อวานนี้ผัด ผัดตำมือครับพี่น้องมื้อนี้มาอัดนี่ ท่อประมาณโอ้ ปูนตาครับ ท่อนี่ประมาณ ครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ หกหุ่น นะครับเนาะ สูตรนี้ก็สูตรหกสลึงเนาะครับเนาะ นี่ก็ นี่ก็มือครับตำแต่ยังบ่ทันเบิดหรอกครับนี่ก็ผสมมาดพร้อม ครับเนาะ ไปไปเบิ่งกันอัดกันครับผม ครับพี่น้อง พอ นี่แหละประมาณ หนึ่งนิ้วเนาะครับหกหกหุ่นนี่ ผมมีเฮ็ดอยู่สามบั้งครับนี่ สามบั้งเนาะ อันนี้ก็ผมอัดผมก็อัดแบบตีเอาละครับบ่มีเครื่องมือเพิ่นดอกอัดคือแต่เก่าเอา นะครับเนาะนี่ ผมใส่ เทื่อละสี่ซ้อนห้าซ้อนนะครับอัดเข้าไป นี่ครับ นี่ก็มือหกสลึงครับพี่น้อง นี่ ฟังวิทยุไปพร้อม นี่ ครับเราก็อัดครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ดอกครับ ไม้ยูคาไม้อื่นบ่ได้ไปหาครับบ่ทันได้มีเวลา ตำมือก็ยังบ่แล้วอยู่หรอก นี่ใส่ค้อนตอกซิวตอกเอาเด้อครับเด้อนี่ เอา จักหน่อย ฮ้อนบักมั่วใส่ค้อนตอกซิวตอกเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นะ โอ้บ่เห็น นี่ ตอกให้มันแน่นครับ เบิ่งหัวให้พร้อมข้างเจ้าหัวมันหลุครับ เพราะว่ามันแน่นแล้วเราก็เอาออกครับ แล้วก็ลองเทเบิ่งนี่ คันว่ามันบ่ออกก็แสดงว่าแน่นแล้วครับ ก็ใส่ใหม่อีก ใส่เข้าไป นี่ครับใส่เข้าลงไป บัดนี้ผมไปอ่านคอมเมนต์ครับพี่น้องก็บ่ได้ว่าดราม่าอิหยังหรอกเนาะครับเนาะ เพิ่นผัดว่า อ่า เซาเฮ็ดซะนิทานก้อมผมก็คิดว่าสิเซาเฮ็ดแล้วล่ะครับ ก็คือว่า หนึ่งก็ผมบ่มีงบมีนั่นดอกครับก็ คือว่าผมเฮ็ดไปนั่นก็คือ บ่ได้ว่าเฮ็ดหยังหรอกครับเฮ็ดไว้ว่าเพื่อสืบเพื่อสานไปซั้นล่ะครับ คิดฮอดแต่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ตั้งแต่ปู่แต่ย่าเพิ่น เว้าสู่ฟังก็เลย เฮ็ดครับก็บ่ได้คิดว่าสิหวังหยังหลายดอกครับว่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อซื่อ เอ้า นี่ครับพี่น้องก็ตำไปก่อนเนาะครับเนาะบัดนี้ไปเบิ่งตอนอัดตอนเฮ็ดหางเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลองหูครับพี่น้อง อันนี้ลองหูแบบผมดอกนี่เราเอาดากอัดแล้วเราก็เจาะหูลองครับบัดนี้ นี่ครับ อันนี้ บ่แม่นลองหูเขาเอิ้นเออ บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังแต่ผมเอิ้นร่องหู เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันอย่าว่ากัน แน่ เขาเอิ้นว่าเจาะหูร่องหูครับ จักแหล้วผมเอิ้นจั่งซี้ บ่รู้ว่าแต่ผู้ใดเอิ้นจั่งใดแต่ผมเอิ้นจั่งซี้ มื้อนี้ก็คือสิได้บั้งเดียวล่ะพี่น้อง มื้ออื่นจั่ง สิได้เอาหางใส่ สูตรนี้ผมบ่ได้เอามือ เจาะคือเพิ่นเดะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาสว่านแต่ผมบ่มี ใช้แม่มันเหล็กนี่ล่ะพี่น้อง ไม้ละตีเอา ท่อหกหุนครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว หรือครึ่งนิ้วนี่แหละครับ เที่ยวตีเที่ยวชีพจั่งซี้เด้อครับพี่น้อง โอ๊ย นี่แหละครับ ลูกมือลูกศิษย์บ่มี บ่ให้เพิ่นมาครับ คาโควิดแล้วก็เลยบ่อยากให้เขามา ก็เลยเฮ็ดผู้เดียวไปก่อน เราก็แหย่ไป เราก็แทกเบิ่งว่าเราฮอดใด ฮอดนี่เนาะ พี่ครับให้เราฮอดประมาณพี้ นี่คือสูตรผมละฮอดประมาณพี้นะครับพี่น้อง คันเราย้านเรา เราหลง เราก็เอาเทปพันไว้ก่อนก็ได้ครับ ว่าเราสิเอาหม้องใดจั่งซี้นะ เนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อผมก็หลงหน้าหลงหลังเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากัน มัดไว้ แล้วเราสิเอาตรงนี้ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับไปเรื่อยเรื่อย พอฮอดอั่น นั่นแล้วเราจั่งเอาน้ำรองครับ อันนี้เราก็ตอกอีกครับ ผมเฮ็ดบ่คือหมู่ดอกครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมช่องวิถีชาวบ้านอีสานลูกแลคือเก่าล่ะครับ พี่น้องครับ กะมื้อนี้ละ มื้อจุดบั้งไฟเด้พี่น้อง มื้อนี้กะ ใช้เวลานี่ประมาณสามมื้อบ่พี่น้องสามสี่มื้อเนาะ บ่ค่อยมีเวลานะครับ นี่กะ แล้วล่ะสามบั้งบ่พี่น้อง นี่สามบั้งแล้วล่ะ กะ ก็บ่ได้เฮ็ดหางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกครับ เนาะกะไปเบิ่งเดี๋ยวผมมีอธิบายให้ฟังนะครับเนาะนี่ครับ บั้งไฟประมาณหกหุ่นเนาะ หางนี่ก็คือสูตรของผมเองนะครับเครื่องมือก็บ่ครบดอก แน่นบ่แน่นก็อย่ามันล่ะพี่น้องพอได้จุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ หกหุ่นประมาณหกหุ่น เนาะครับเนาะ กะ บางนี่กับหางนี่คือว่า อันนี้คือหนวดกุ้งไม่รู้ว่าผมเพื่อนเอิ้นอย่างแต่ผมเอิ้นหนวดกุ้งเนาะอันนี้ก็ห่างห่างจากตัวนี้ฮอดใต้เนาะพี่น้อง เมตรห้าสิบที่ผมใส่ นะครับเนาะก็ ตอนนี้ก็รอทีมงานไปเอาของก็ของบ่ครบ สิเฮ็ดห่านอยู่ก็ ติดตามรอเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วครับ <laughs>
เลี้ยวความแล้ว
กูก็ย่านพวกกู เขารอแล้วเล่น เอาละครับ เอาละครับพี่น้อง เข้าบ่เข้า บ่มีไฟฟ้าช็อตด้วยครับเนี่ย ล่างหูยางเลยครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เออ เอาเป็นจังซั่น เป็นจังซั่น
โอ้
โอ้มันอัดบ่แน่น
โอ้
โอ้เสียฟิวเลยครับบั้งแรกอะ
แม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไปใกล้ เวลาประทันได้เดินเลย เดี๋ยวถอยก่อน โอ้ย แม่มัน
โอ้เสียทีบังแรกเลยครับพี่น้องครับไปเบิ้งบังต่อไปเนาะครับเนาะ เอาละครับบังสองเตรียมตัวแล้วครับผม กล้องก็บ่ชัดปานใดหรอกครับกล้องโทรศัพท์โอ้ยเสียฟิวหลายพี่น้องบังแรกก็บ่นั่น ขาก็แย่ใจเลย นี่ครับบ่ได้ต่อสายช็อตด้วยครับ <laughs> เอาละครับผู้จับเวลาเขา ขึ้นขึ้น แย่เลย ว่าแต่ติดแล้วฟ้าวแลน เอา อย่าไปเด็ดทิ่มครับมันสั่นมึงแลนนี่ไม่ทันได้เท่า อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งอยู่นั่นล่ะมึง พี่น้องเอ้ยจะขึ้นบ่เนาะเนี่ย
เอา
ให้มันขึ้นก่อนยังจับ อ้าวงวย เอาเลย เอาละครับขนาดนี้เออไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสียก่อน เออจุดหวาน
โอ้ไม่
เข้าละแลนบาดเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เข้าบ่น่ะ
เข้าเข้า
เข้าแล้ว โอ้คือบ่ขึ้นวะ เขาอัดบ่แน่นนี่ เฮ้ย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 
ลบลบลบ
บังไฟปิ้นเฮ้ย โอ้ บังไฟปิ้นครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี ว้ายว้ายว้ายโอ้ยว้าย
โอ้ยถอยถอยถอย
โอ้ บานี้บังสามบังสุดท้ายครับพี่น้อง รู้แล้วเป็นยังอ่ะ เขาไปอัดแน่นแต่หัวบันนี้ดาไทยเขาอัดบ่แน่น นี่แหละครับครั้งแรกของผมละครับไปเบิ้งบังสามดีกว่าครับผมจุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่เก่าๆหรือเปล่านะสาธุคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดา อย่าเผาเพิ่น เออว่าไปมึงอ่ะ เออสามสองหนึ่งไปเลย รถดี ออกมา ออก เอาแล้วครับทีมงาน บุกพระเจ้าไงเอาแล้วครับ โอ้ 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 โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด เฮ้ยบังนี่เขาอัดแน่นแล้วเขาลองหูน้อย เอาเลยพี่น้อง บังได้เห็นลงจมนะ โอ้พี่น้อง แก้มือไหมครับพี่น้องปีหน้าแก้มือไหมครับ
ท้ายบ่ฟังในท้าย
ปีหน้าแก้มือไหมครับพี่น้อง เออมึงเป็นดังเพื่อน ฮะ เอากูก็ไม่เป็นอย่าง เอาปีหน้าแก้มือไหมครับ ขั้นมากันลืมกดไลค์กดแชร์มากี่เด็กก็ลืมกดติดตามครับของเขาทีมบังไฟลูกพระเจ้าใหญ่เนาะ เออถ้ามีข้อตีเนี่ยก็คอมเมนต์มากันติดตามนะครับ สวัสดีครับ